สวัสดีจ้าพี่น้อง มายายสิเว้าเรื่องหวยสู่ฟังมื้อนี้ <laughs> อย่าเชื่อยายหลายเด้อจ้ะเด้อ ยายมาลุ้นหวยนำกันจ้ะ งวดวันที่ 1 ตุลาเนาะจ้ะเนาะ มีลูกค้าคนหนึ่ง เพิ่นเข้ามาเฮ็ดเล็บร้านลูก ร้านกระปุกเนลสปาเนาะ เพิ่นก็แนะนำลูกว่า ให้อธิษฐานหาตาไข่เด้อ ให้สวดมนต์ว่าซั่นเนาะ เพิ่นมักซื้อเลข เพิ่นก็ถืกทุกงวดทุกงวด เพิ่นว่าแม่นอีหลีนะ ยายก็เลยว่า เว้ากับลูกเนาะ ลูกเว้าให้ฟัง <laughs> ลูกเว้าให้ฟังว่า สิเชื่ออยู่ว่าซั่น เพราะว่าเขาอธิษฐานแล้วเขาได้ อธิษฐานแล้วเขาก็ได้ ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เรื่องจริง ก็แล้วแต่ดวงเฮาเนาะ ดวงคนเฮาบ่เท่ากัน ดวงบ่คือกัน ดวงบ่เท่ากัน คือว่าล่ะจ้ะ แม่นเฮาสิฝันแม่น แม่นเพิ่นสิฝันแม่น เฮาไปซื้อนำเพิ่น เพิ่นก็บ่ถืก คันเฮาดวงบ่มีเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเนาะ อยู่กับดวงไผดวงมัน คือว่าล่ะ นั่นล่ะ ยายสิ อันนี้ลูกสาวเลยฟังความเพิ่นเนาะ เพิ่นแนะนำมานะ เพิ่นแนะนำว่าบูชาตาไข่เด้อ จั่งซี้จั่งซั้นนะ เพิ่นบอกบูชาตาไข่ ลูกสาวก็เลยมาบูชาตาไข่ ก็เลยได้อยู่จ้ะ ก็เลยเชื่อ ลูกก็เลยบินไปวันที่ 25 เนาะ 25 26 27 ปิดร้าน 3 มื้อ เปิดแล้วมื้อนี้วันที่ 28 ยายเลยมานั่งเว้านี่ล่ะ เขาซื้อของมาฝากจ้ะเนี่ย เขาซื้อมาจากวัดตาไข่ <laughs> พี่น้อง กะเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเป็นแนวทางซื่อๆ บ่ให้เชื่อ ผู้สิซื้อก็บ่เป็นหยัง 5 บาท 10 บาทเนาะจ้ะเนาะ 10 บาทคูณ 10 บาท 20 บาทคูณ 20 บาทจ้ะ ผู้สิซื้อก็บ่เป็นหยัง แล้วแต่ดวงเฮาดอกเนาะจ้ะเนาะ ถ้าดวงมีเฮาก็สิถืก แต่ว่ายายเชื่ออยู่ <laughs> ก็สิยายสิเชื่อติ แม่เอาคาถาตาไข่ไปท่องดูว่าซั่น ขอเอาเด้อว่าซั่น ยายเลยมาเฮ็ดเบิ่ง ยายถืกอีหลี <laughs> บัดนี้ยายเลยเชื่อ เชื่ออยู่ ยายยังบ่ได้ไปนำเขาดอก ยายคาหมาน้อย <laughs> เขาบินต่อเคียงไปแหมจ้ะ ก็เลยยายบ่ได้ไปนำเขาเนาะ ถ้าเอารถไปยายก็สิได้ไปนำอยู่ เขาว่าคนหลายหลายแม่ซั่น เขาเลยไปจุดบรรทัดเนาะ จุดบรรทัดให้ตาไข่ หมื่นนัดนี่ล่ะจ้ะ หมื่นนัดเนาะ ก็ได้หางเลขมาล่ะจ้ะ ยายก็แล้วแต่ดวงนะจ้ะเนาะ ยายบ่ได้ให้ว่าซื้อเด้อ มันสิถืกอยู่ซั่นซี้ ยายก็บ่ว่า เบิ่งไปนำยายว่า มันสิแม่นบ่เนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเนาะ แล้วแต่ดวงเนาะจ้ะพี่น้อง นะจ้ะ อันนี้ลูกซื้อมาตั้งแต่ <laughs> วัดตาไข่จ้ะ เบิ่ง มาคัก <laughs> เพิ่นบ่ว่าเนาะจ้ะเนาะ เฮาโชว์ อันนี้ปึกใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ปึกใหญ่ <laughs> เบิ่งของยายกันจ้ะ เบิ่งของลูกสาว ซื้อมาแล้วมาให้แม่เนาะ จักสิถืกบ่ถืกเฮาบ่รู้เนาะจ้ะเนาะ มันก็มีเป็นเลขเป็นใบล่ะจ้ะ แต่คือหนักตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ ตัวหนักเนาะจ้ะเนาะ ตัวหนัก ลอตเตอรี่เนาะ เพิ่นบ่จับเฮาดอก อยู่ที่ดวงเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง เขาไปจุดแม่จ้ะ เพิ่นไปจุดบรรทัดไอ้ตาไคร่ว่าซั่นนะ เบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ อันเฮาเบิ่งเป็นแนวทางซื่อๆ ไว้ถ้าลุ้นซื่อๆ เนาะจ้ะเนาะ จักสิแม่นบ่แม่นเฮาก็บ่รู้คือกันจ้ะ นี่ล่ะเพิ่นไปจุด อันวัดตาไคร่มาจ้ะ ไป บัดนี้ก็เบิ่งว่าวันที่ 1 สิแม่นตัวใดเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ลองลุ้นๆ เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าเลขแม่มิลลานี่ เลขประจำตัวแม่มิลลานี่ก็สิซื้อ 40 เนาะจ้ะ 40 กับ 44 กับ 46 แค่นั้นจ้ะ สามตัว อันนี้เฉพาะของลูกจ้ะ ปึกหนึ่ง ของแม่อีก <laughs> ปึกหนึ่ง ของแม่ก็มีแต่ 40 ล่ะจ้ะ ของแม่อยู่ในกระเป๋ามีแต่ 40 10 ใบ แต่ว่าของลูกนี่บ่นับดอกนี่ ทันได้นับ <laughs> หลายคัก หลาย ลูกมักซื้อเสี่ยงดวงซี้ล่ะจ้ะ เขาก็ถืกเรื่อยเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอันช่วงบางหนึ่งก็บ่ถืกเนาะ ช่วงดวงบ่มีก็บ่ถืก สองสามงวดผ่านมาบัดนี้ มาขอตาไคร่ก็เลยถืก ถืกตัวใด ถืกตัวหนัก ขอตัวนี้ล่ะ จั่งซี้นะ เขาก็ไปซื้อตัวนี้หนักๆ แต่มันก็ออกของเขาจั่งซี้นะจ้ะ ของลูกเนาะ เขาก็ได้ไปไหว้ตาไคร่ล่ะจ้ะ ไปจุดบรรทัดให้ตาไคร่ ขออีกงวดสิมาเนาะจ้ะเนาะ ขออีกงวดวันที่ 1 ตุลาว่ามันสิแม่นบ่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ะ แม่มิลลาก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ เลขแม่มิลลาก็มีแต่ 44 กับ 40 กับ 46 จ้ะ แต่เลขลูกก็นี่ล่ะ ก็คือเลขอัน เลขเนี่ยนะจ้ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะพี่น้อง เลขหางบรรทัดตาไคร่เนาะจ้ะเนาะ ถ้าพี่น้องเบิ่ง ถ้าพี่น้องมีโชคก็สิถืก ถ้าแล้วแต่ดวงเนาะจ้ะเนาะ แต่ละคนก็สิได้ประมาณนี้ เลขมีประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ แต่ละคนได้ก็สิคือกันบ่คือกัน เฮาบ่รู้เนาะจ้ะเนาะ นะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาชม เข้ามาลุ้นเบิ่งนำกันเนาะจ้ะเนาะ ของแม่มิลลาก็มีหยัง 40 46 44 ลุ้นเบิ่งนำกันว่ามันสิแม่นบ่ มันออกตัวใดเนาะจ้ะเนาะ งวดวันที่ 1 ตุลาล่ะจ้ะ อันบ่ซื้อบ่เป็นหยังจ้ะ ยายมาเว้าสู่ฟังซื่อ ยายมักซื้อ ยายมักลุ้นเนาะจ้ะเนาะ ไว้ลุ้นนำกัน คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก็เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาชมจ้ะ สวัสดีจ้า